อ่ายายจะผัดหมูเด้อมื้อนี้เด้อผัดหมูใส่บวบเอาจวดจวดจวด โอ้ยไหม้ซะเนาะไหม้ซะเนาะน้ำปลาอยู่ไหนเนาะโอ้ยไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้ว จวดจวดจวดไหม้แล้วเอาเนี่ยหมูลง ผัดไปเรื่อยๆ โอ้พริกหยับใหม่ซะดิ ว่าจะหยับใหม่เราใหม่เครื่องนึงพุ่นละเนี่ย จวดจวดจวดหลายอ่ะ อ้าวผัดหมูใส่บวบเด้อ ขอซอสลง <coughs> ซอสลง ผงชูรสลง ใส่ผงชูรสเยอะๆค่อยอร่อย ใส่น้ำตาลลงสักน้อยๆน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะพอแล้ว เอาผัดไป เรื่อยๆ ขอน้ำหยอจักหน่อยนะเด้อหมอสิใหม่เด้อ พอ ผัดไปเรื่อยๆ อ้าวผัดไปเรื่อยๆอีกก้อนค่อยใส่น้ำหยอไว้ ผู้เฒ่ามันต้องมักน้ำผัดคนมันบ่มักแล้วคนเฒ่าสิมัก ใส่ข้าวเจ้ามันเป็นน้ำมันกินง่าย อ้าวใส่น้ำใส่เด้อบัดนี้เด้อผัดดูเอาน้ำใส่จักหน่อยก่อน คนแก่ชอบน้ำคนแก่ ยายสิซอยบวบใส่พร้อมเด้บาดนี่ ยายซอยบวบใส่เด้อ เออ ยายใส่บวบใส่เลย เอา ซอยบวบลงไปหมอกดอ้อดีแล้ว เอาอีกก้อน ซอยบวบลงไปเลย ผัดบวบบางอย่างก็จะหมูสุกบวบมันสุกยาก เราเอาหมดก็ได้ว่ามันหลายเกิน ผักไว้จะต้มกินก็ได้ มันเป็นแมง แมงไม่ต้องเอามัน เดี๋ยวเราพริกป่นลงไป เออผัดแค่นี้ก็พอแล้ว ผัดเยอะแล้วนี่ เดี๋ยวบวบสุกเล็กน้อยก่อนค่อยจะปรุง บวบยังไม่สุก ยายจะชิมมึงกันเด้อเลยเด้อจืดหรือจาง ยายก่อนตัดจากนิด มันบ่ทันถึงน้ำตาลไม่ได้เออ ทั้งนั้นพ่อหมดแล้ว อ่าจะปรุงแล้ววันนี้ อ่าปรุงแล้วมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อบาดนี ผัดบวบเรียบร้อยกินข้าวน้ำยายเด้อ วันนี้อาหารข้าวเจ้า ยายก็กินเจ้า อาหารข้าวเจ้า